คะคุณจะได้นะคะพบกับวิทยากรที่มากด้วยความสามารถเลยค่ะ
หูนะหูนะหู
และวันนี้ค่ะท่านนะคะได้บินตรงมาจากอเมริกา
หู หู หูหู
และท่านค่ะเป็นหนึ่งบุคคลที่สุดยอดมากๆในการที่ช่วยคนทั่วโลกใบนี้ให้ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นด้านธุรกิจไม่ว่าจะเป็นด้านความรู้
หู หู หู
และท่านค่ะคือสุดยอดของสุดยอดมหาเศรษฐีจากอเมริกาเลย
โอ้โห
ท่านใดนะคะที่พร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณฮองด้วยค่ะ
เย้ เชิญครับเชิญขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยครับแล้วสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับถือไมค์นะครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
น่าถูกครับเดินด้วยความแล้วยิ้มแย้มแจ่มใสถูกต้องแล้วปรบมือหน่อยเชิญ น้องเหมย คนที่สองต่อเลยนะครับสั้นกระชับพอครับไม่ต้องนานนะครับให้ดูตัวอย่าง ทำถูกต้องเลยนะครับแบบนี้
สวัสดีค่ะ
เย้
ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่งานสัมมนาที่มีชื่อว่า Professional Trainer ค่ะ
โอ้ โห
และวันนี้นะคะท่านจะได้พบกับวิทยากรค่ะซึ่งท่านนี้บอกเลยนะคะว่าท่านนี้ค่ะมีความเก่งมากๆเรื่องด้านตัวเลข
โอ้ โห โอ้
และท่านนะคะเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนมามากมายในด้านศาสตร์ตัวเลขและค่ะทุกคนคะพร้อมหรือพร้อมคะ
โอ้ พร้อม
ถ้าทุกคนพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ คุณเอื้อการด้วยค่ะ
เย้ คิดหน่อยคิดหน่อย คิดหน่อย ชูมือด้วยสวัสดีค่ะก่อนถูกต้องเลยเชิญท่านสามไม่ต้องขึ้นมาเลยครับคือปรบมือหน่อยปรบมือครับปรบมือหน่อยเชิญเลยครับเชิญเชิญเชิญเลยครับ ไม่ต้องเสียครับสวัสดีหน่อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
และท่านสุดท้ายครับเชิญปรบมือหน่อย เยี่ยมยอดกันจริงๆเลย
สวัสดีค่ะ
เย้เชิญครับเชิญครับ ให้พรเพื่อนครับคุณสุดยอดจริงๆ3รอบ คุณทำถูกต้องของคุณ แต่ไม่ใช่เฉลยอาจารย์ชาญ <laughs> ขอบคุณครับอัญญาครับเชิญเชิญเชิญนะครับตอนนี้ครับตอนนี้น้องได้พร้อมนะครับโอเคเหมยเชิญหน้าห้องเลยครับ เหมยเองเนี่ยเป็นลูกศิษย์อาจารย์ชาญ เขาเองครับได้เรียนรู้ template 6 ขั้นตอนระดับโลกวันนี้ครับเขาจะทำการ testimonial ให้พวกเรานะฮะว่ามันสุดยอดอย่างไร นะฮะยังไม่ต้องเดินโชว์ เหมยครับแนะนำตัวเองชื่ออะไรจากไหนประโยชน์ที่คุณเนี่ยได้รับจากคอร์สฝึกพูดอาจารย์ชาญที่คุณครับอยู่ Certified Trainer รุ่น 5 ที่คุณได้ MBA แพ็กเกจที่สุดยอดของโลกเนี่ยให้คุณครับบอกเพื่อนจากใจจริงสัก3นาทีได้ถึงประโยชน์ที่คุณได้รับคุณเปลี่ยนแปลงอย่างไรและมีลูกชายมาด้วยนะครับลูกชายเขาโอ้โหเขาสุดยอดเขาเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างไรใครอยากฟังเหมย testimonial สดปรบมือดังๆดังเองดังเอง เชิญครับ
สวัสดีค่ะ โค้ชเหมยวาสนาสโตจานอฟสกี้ค่ะ ปัจจุบันโค้ชเหมยทำธุรกิจออนไลน์และก็ออฟไลน์นะคะ มาเป็นระยะเวลา 20 ปี และสำหรับในตอนนี้ค่ะ ยังทำธุรกิจนะคะ อยู่กับบริษัทอาลีบาบา ซึ่งนะคะตัวโค้ชเหมยเองมาเรียน Professional Trainer กับท่านอาจารย์ชาญนะคะ และก็ลง track MBA แล้วก็ได้เรียน Certified Trainer ตัวเหมยเองค่ะ เป็นคนที่พูดน้ำไหลไฟดับมาโดยตลอดเลย และก็ไม่รู้หลักการในการพูด และก็ไม่รู้ว่าจะต้องขึ้นต้นแบบไหน จะต้องลงยังไง และได้มาเจอท่านอาจารย์ชาญตระการศิลป์ก็ตอนโควิด ซึ่งก็มีชีวิตที่เปลี่ยนไปนะคะ มีชีวิตที่เปลี่ยนไปในด้านของการพูด และก็สามารถที่จะพูดได้อย่างมีหลักการ และพูดได้อย่างตรงประเด็น ซึ่งเมื่อก่อนค่ะจะเป็นคนที่นะคะ พูดเรื่องเขาส่งคำถามเรื่อง A มา แต่ตัวเองไปพูดเรื่อง B ซึ่งนะคะมันก็เลยทำให้เราเนี่ยค่ะไม่สามารถโฟกัสในสิ่งที่เราจะพูดได้ มาเจอท่านอาจารย์ชาญตระการศิลป์แล้วบอกเลยว่า ได้มีคอร์สสัมมนาเป็นของตัวเอง และก็ได้จัดงานสัมมนาอย่างยอดเยี่ยมทีเดียว ซึ่งมีอาจารย์ชาญนะคะที่เป็นนะคะต้นแบบของการจัดงานสัมมนาและนะคะเพิ่ง คอร์สสัมมนาเนี่ยค่ะเพิ่งจะจบลงไปและเรานะคะมีวิทยากรรวมทั้งหมด 31 คน ซึ่งบอกเลยว่างานนี้ถ้าไม่มีครูผู้อยู่เบื้องหลัง เราจะไม่สามารถจัดงานสัมมนาหรือสร้างคอร์สออนไลน์เป็นของตัวเองได้เลย ต้องกราบขอบพระคุณอาจารย์ชาญอีกครั้งหนึ่งค่ะ
นะครับเพื่อนๆครับ ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครูแต่อยู่ในที่รู้ลูกศิษย์ไปได้ดีจริงไหมครับอาจารย์ชันดีใจและขอบคุณสิ่งต่างๆที่ผมได้ความรู้มาและให้น้องคนนี้ครับเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง เหมือนพอนะครับ โค้ชเหมยสุดยอดจริงๆ โค้ชเหมยช่วยคน2 ล้านคนกับอาจารย์ชาญได้แน่นอน มันก็จริงขอบคุณค่ะ
มันก็จริงขอบคุณค่ะ
และคนเหมยครับไม่ได้เตรียมเลยนะ
ไม่ค่ะ
ลูกชายมาเลย น้องบอสมา เอามือถือฝากป้าแจงไว้ บอสครับบอสเองเนี่ยเป็นเด็กรุ่นใหม่นะเป็นลูกของโค้ชเหมยนะครับบอสครับทำไมบอสเองเนี่ยรักการเรียนรู้และบอสเนี่ยได้ประโยชน์อะไรจากอาจารย์ชันสั้นๆนะครับสัก 2-3 นาทีพร้อมแล้วแนะนำตัวเองเชิญครับ
ครับผมสิ่งที่ได้จากอาจารย์ชานะครับ
บอกก่อนชื่ออะไรอายุเท่าไหร่บอกอายุเลย
สวัสดีครับผมบอสธนสิทธิ์บุญวิชัยกุลนะครับอายุ 17 ปีนะครับสิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากอาจารย์ชาญมีมากมายนับไม่ถ้วนเลยนะครับแต่ว่าสิ่งที่ มันฝังลึกเข้าไปในใจเลยก็คือ I act in spite of fear ครับ
Yes
คือทำทั้งที่กลัว
ใช่
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ในตอนที่ผมได้มีโอกาสเข้าค่าย Warrior กับอาจารย์ ในตอนนั้นผมร้องไห้เลยครับผม เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ผมได้ปลดล็อกตัวเอง
ว้าว ว้าว
มีคนที่ตอนนั้นมีพี่เอครับที่แบบเชียร์ให้ผมลุกเถอะลุกเถอะแล้วสุดท้ายผมก็ลุกแล้วก็ออกมาหาอาจารย์ชาญครับผม
พี่เอ
ตอนนั้นเป็นครั้งแรกเลยที่ผมได้ปลดล็อกจากทุกอย่างเลย ไม่ว่าผมจะขึ้นเวทีอะไร ผมก็ไม่กลัวอีกเลยครับผม
เย้ สุดยอดนะครับ กล้าขึ้นกล้าพูดทันทีฮะ แล้ว
ใช่เลยครับผมอาจารย์ครับ
เด็ก 17 ครับ สมัยก่อน 17 ผมไม่กล้าขึ้นศาลแน่นอน แต่น้องเขาได้ปลดล็อกเปลี่ยนแปลง Act in spite of fear สุดท้ายครับ เขาเองเนี่ยก็ได้เรียน Cert Tag MBA Tag ทุกวิชา คำถามสุดท้ายครับ ทำไมเราอยากเรียน MBA ตั้งแต่อายุ 17 บอกเพื่อนหน่อยครับ
ผมอยากเป็นคนที่ประสบความสำเร็จแล้วก็ช่วยเหลือคนไทยทุกคนให้แบบมีอิสรภาพทางการเงินครับ คือผมเห็นแบบปัญหาสังคมไทยต่างๆเนี่ยล้วนแล้วมันก็เกิดจากปัญหาที่ไม่มีเงิน
อืม
ยากจน
อืม
หรือไม่ก็บ่นเรื่องของเศรษฐกิจอะไรแบบนี้ เพราะว่าตอนที่มีเศรษฐกิจเขาเอาตัวรอดไม่ได้
อืม
ทุกอย่างนี้อยู่ใน MBA หมดเลยครับ เป็นการบริหารจัดการเงินทั้งหมดเลย การหาความร่ำรวยหาตังค์ให้กับตัวเองครับ มันก็ถ้าทุกคนสามารถทำได้ สามารถบริหารจัดการเงิน มันก็เหมือนกับขันที่เรามีครับ
อืม
เราต้องเริ่มต้นจากการสร้างขันที่มันใหญ่
ใช่
ใหญ่ไม่พอต้องไม่มีรูรั่วข้างล่างด้วย แต่คนไทยส่วนมากบางคนหน้าที่การงานใหญ่โต เป็นขันที่ใหญ่มาก แต่ว่าข้างล่างรั่วเต็มไปหมดเลย มีเงินเท่าไหร่ก็เก็บไม่อยู่ มีล้านก็หมดล้าน มีแสนก็หมดแสนครับผม ผมอยากให้คนไทยทุกคนเริ่มที่จะให้ความสำคัญกับการสร้างขันที่ใหญ่ เป็นบูปินที่ใหญ่ มีแต่ว่าไม่มีรูรั่วข้างล่างเลย นี่เป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำให้ประเทศชาติแล้วก็ประเทศไทยไปสู่ระดับโลกครับผม
เย้ เด็ก 17 คิดช่วยคนไทยสุดยอดไหม สิ่งหนึ่งครับที่อาจารย์บอกก่อน น้องเขาเองเนี่ยเรียนรู้ อาจารย์ครับผมอยากเรียน แต่ผมไม่อยากรบกวนเงินแม่ผม ผมไม่อยากรบกวนให้อาจารย์ชั้นให้ผมฟรี ผมอยากรับทุนแต่ผมครับ อาจารย์ที่ผมถูกมากแค่หลักหมื่น ผมขอจ่ายให้อาจารย์2 ล้านบาทปรบมือหน่อยแต่บอกขอจ่ายในอนาคตขอผ่อนจ่ายนะครับ นี่คือน้องเห็นความรู้จริงๆ และเอาไปใช้ได้จริงๆ มันเปลี่ยนแปลงชีวิตโดยสิ้นเชิงจริงไหมครับ ใครเชื่อว่าเด็กคนนี้สามารถเป็นแรงบันดาลใจช่วยคนได้ทั้งประเทศปรบมือดังๆ บอสเข้ามาหน่อย บอสเป็นเถ้าแก่น้อยหมื่นล้านแน่นอน
เป็นเถ้าแก่น้อยหมื่นล้านแน่นอนบอสเป็นเถ้าแก่น้อยหมื่นล้านแน่นอนบอสเป็นเถ้าแก่น้อยหมื่นล้าน
บอสช่วยให้คนไทยรวยได้แน่นอน
บอสช่วยให้คนไทยรวยได้แน่นอนบอสช่วย คนไทยให้รวยได้แน่นอน บอสช่วยคนไทยให้รวยได้แน่นอน
มันก็จริงขอบคุณครับ
มันก็จริงขอบคุณครับ
เย้ อย่าเพิ่งลงนะครับ ต่อมาครับ ครูจอยครับคนนี้ครับ สโลแกนคือเด็กหลัง
ห้อง
จ้อง
จับผิด
คิด
จับก่อน
กลายเป็น
เด็กหน้าห้องจ้องแย่งไมค์วิ่งใส่เวทีค่ะ
ปรบมือหน่อยนะครับ อาจารย์ภูมิใจในลูกศิษย์นี้ครับ เธอเองเนี่ยอยู่การเงินมากี่ปีแนะนำตัวแล้วมาวันแรกครับ นั่งท่าไหน แล้วคุณเปลี่ยนแปลงยังไงจากการเรียนรู้ของเราครับ ให้บอกเพื่อนจากใจสัก3 นาทีได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ปรบมือหน่อย
วันวิไลอาพัชนาวัฒน์นะคะ ชื่อเล่นว่าแจงค่ะ จบปริญญาตรีการตลาดที่มหาลัยรามคำแหงนะคะ แล้วก็บัญชีที่ วิทยาเขตพาณิชย์พาณิชการพระนครค่ะ จบมินิ MBA จากนิด้าค่ะ ทำงานด้านการเงินและบัญชีมา 36 ปีค่ะ วันๆอยู่กับตัวเลข แล้วก็กองเอกสารค่ะ ไม่ค่อยกล้าพูดกับผู้คนค่ะ เป็นคนขี้อาย และที่ได้มาเรียนกับอาจารย์ชาญนะคะ วันแรกเลยเนี่ย ไม่รู้จักอาจารย์ชาญเลยค่ะ ก็ไปอธิษฐานว่า กับตอนนั้นขึ้นไปที่เชียงใหม่ค่ะ ไปที่พระธาตุดอยคำค่ะ กับหลวงพ่อทันใจว่า ขอให้ชี้ทางสว่างให้ลูกด้วย แล้วก็วันแรกที่มาเรียนกับอาจารย์ชาญนะคะ นั่งท้ายอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็นั่งลงแพลตินัมด้วยนะคะ
แพลตินัม แต่นั่งไหน
แต่นั่งหลังห้องค่ะ
หลังห้องนู่น
ใช่ค่ะ เพราะว่า
จ้องจะผิด
ไม่ได้จ้องจับผิดค่ะ จะมีอะไรมาสอนฉันเนี่ย <laughs> ประมาณนี้
<laughs>
ก็ประมาณนี้ค่ะอาจารย์ แล้วพอเจออาจารย์เนี่ยค่ะ พอได้เรียนแค่วันเดียวนะคะ เรารู้เลยว่านี่คืออาจารย์ที่ใช่ของเราแล้วค่ะ เพราะว่าไงคะ ยังไม่รู้เลยค่ะว่า list MBA เรียนอะไรบ้าง แต่ลงเลยค่ะ ลงก่อน เพราะว่ารู้แล้วว่าคนนี้เป็นคนที่ใช่ที่จะสามารถนำพาให้เรา ก้าวข้าม หลายๆอย่าง เพราะว่าเป็นคำตอบที่ฉันรอมานานแสนนานแล้วค่ะ ถึงแจงจะทำเรื่องการเงินต่างๆ แต่แล้วแจงเคยลงทุนในตลาดหลักทรัพย์นะคะ เงินแจงเข้ามาเป็นแสนๆต่อวันค่ะ
อืม อืม
แต่แจงไม่รู้จะวิธีจะจัดการยังไงกับการเงินที่เราเข้ามาอย่างมากมายแล้วจะเป็นประโยชน์กับตัวเราครอบครัวและแผ่นดินที่เราเกิดค่ะ เพราะแจงอยากรู้ว่าแจงจะทำยังไงต่อไปอนาคตเนี่ย แจงจะทำยังไงให้แจงเนี่ยเป็นประโยชน์ทั้งตัวเอง ครอบครัวแล้วก็แผ่นดินที่เราเกิดด้วย เพราะว่าเราไม่รู้จักวิธีจะเอาความรู้ที่เรามีค่ะไปสอนผู้คนค่ะ
อืม
แต่อาจารย์ชาญได้ สอนแจงตั้งแต่ที่วันแรกที่แจงเรียนเลยค่ะทำให้แจงรู้ว่านี่คือครูที่ใช่ของแจงค่ะ
อืม ปรบมือหน่อย ฟังแล้วมีความสุขไหม เธอเปลี่ยนแปลงภายในเวลาไม่กี่เดือน จากเด็กหลังห้องครับ ตอนนี้ถ้ากรีดเลือดโค้ชแจงออกมาเป็น
เป็น WINTORY ค่ะ
<laughs> ครับทั้งเป็นทั้งเพื่อนทั้งพี่และเฮฮากินข้าวด้วยกันครับ
ใช่
มันมีความสุข
ใช่
มีความดีที่เราครับได้สร้างสิ่งดีให้กับประเทศไทยให้กับคนในโลกใบนี้นะครับ
ใช่ ใช่
โค้ชแจงรับพรหน่อยครับ
ค่ะ
โค้ชแจงช่วยคน2 ล้านคนกับอาจารย์ชาญได้แน่นอน
โค้ชแจงช่วยคน2 ล้านคนกับอาจารย์ชาญได้แน่นอน โค้ชแจงช่วยคน2 ล้านคนกับอาจารย์ชาญได้แน่นอน โค้ชแจงช่วยคน2 ล้านคนกับอาจารย์ชาญได้แน่นอน
พวกท่านก็มาช่วยกันได้ค่ะแต่จะแค่สอเสริมอีกครึ่งวินาทีได้ไหมคะอาจารย์หนังสืออาจารย์ชาญนะคะไม่ได้มีไว้แค่อ่านค่ะแต่สามารถปฏิบัติจริงแล้วคุณจะซื้อไปให้กับเพื่อนฝูงที่คนรู้จักได้ค่ะมันเป็นประโยชน์กับผู้คนแจงอยากให้หนังสืออาจารย์ชาญขายดีกว่าแฮร์รี่พอตเตอร์อีกค่ะ
ได้ครับ กรี๊ดได้นะครับ ผมยังคิดเล็กกว่าเขาเยอะจริงไหมผมไม่กล้าครับแต่คุณเชื่อไหมโค้ชแจงบอกอาจารย์ขาแจงเนี่ยอยากให้หนังสืออาจารย์ชาญเนี่ยมันดีมากสุดยอดให้ขายดีกว่าแฮร์รี่พอตเตอร์ทั่วโลกเลยตอนนี้ครับจะแปลเป็นภาษาอังกฤษแล้วส่งไปทั่วโลกเลยเพราะคนไทยไม่แพ้หลายคนเปลี่ยนแปลงชีวิตหลายคนรอดตายเพราะเล่มนี้นี่คือสิ่งที่อาจารย์ชาญชื่นชมจากใจพวกเราครับเราเองเนี่ยเป็นทีมงานอาจารย์ชาญเป็นเทรนเนอร์ครับทั้ง part และ full-time เราเป็นแสงสว่างช่วยคนได้อีกมหาศาลจริงไหมครับอาจารย์ชาญสร้างทีมนี้แล้วพวกเราครับจะได้สุดยอดในเพจเอาไปใช้เพื่อช่วยตัวเองครอบครัวสังคมและโลกใบนี้โค้ชแจงรับอีกหนึ่งพร โค้ชแจงเอาหนังสืออาจารย์ชาญขายดีกว่าแฮร์รี่พอตเตอร์แน่นอน
โค้ชแจงเอาหนังสืออาจารย์ชาญขายดีกว่าแฮร์รี่พอตเตอร์แน่นอน โค้ชแจงเอาหนังสืออาจารย์ชาญขายดีกว่าแฮร์รี่พอตเตอร์แน่นอน
ว้าว
โค้ชแจงเอาหนังสืออาจารย์ขายดีกว่าแฮร์รี่พอตเตอร์แน่นอน
พวกท่านก็ทำได้ค่ะโปรดเอาหนังสืออาจารย์ชาญแล้วไปอ่านอย่างละเอียดนะคะท่านจะรู้ว่าข้างในมีประโยชน์มหาศาลค่ะ
ว้าว ผมไม่ใช่แค่เอาแค่คำพูดแต่ผมใส่จิตวิญญาณลงในคำพูดครับ ตอนนี้ทุกคนยืนตรง ไปบอกเพื่อน5คนว่าคุณเป็นวิทยากรมืออาชีพแน่นอน
เป็นวิทยากรมืออาชีพแน่นอน เป็นวิทยากรมืออาชีพแน่นอน เป็นวิทยากรมืออาชีพแน่นอน